สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องกลึงครับ WM210V ครับ ก็คือของแถมก็มีเนี่ยครับ มีชุดด้ามมีด เกลือด้าม ยันศูนย์ตาย ยันศูนย์เป็น หัวจับดอกสว่าน แล้วก็แถมพิเศษก็คือผ้าหุ้มเบาะรถนะครับ แล้วก็ชุดของแถมก็ตามนี้ครับ ตามเครื่องหัวจับ 5 นิ้วนะครับ หัวจับ 5 นิ้ว อันนี้การเทสเครื่องส่งลูกค้านะครับ รอบก็ตามนี้ครับ reverse forward ตัวนี้ไม่ได้แถมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโคมไฟ กับตัวนี้จะไม่ได้แถมนะครับ เป็นอุปกรณ์ ที่แถมก็คือตามนี้ครับ ชุดเฟืองพวกฟันกลับ พวกกรวยหยอดน้ำมันนะครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องตัวนี้ 12 ฟุตครับ ใช้งานดีครับ โอเคครับ